สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mama Noon Story US มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะกับแม่หนึ่ง ก็ มื้อนี้ แม่หนึ่งก็สิมีเรื่องมาแชร์มาเล่าให้ เพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนที่ติดตามได้รับฟังกันเนาะจ้ะ ก็ อันนี้มันเป็นเรื่องของแม่หนึ่งเองเนาะจ้ะ แม่หนึ่งกะสิ บางผมแม่หนึ่งก็ร่วงหลวงแหมเออตกอยู่น้ำโต๊ะนี่แหม เออ ปัดผมลงจากผมร่วงหลาย ก็ ขออนุญาตแชร์ด้วยจ้ะ ขออนุญาตแชร์ ก็ เรื่องของ สามีภรรยา คือเจ้าคือเก่าละจ้ะนี่บ่พ้นเพราะว่า กับ คู่ของแม่หนึ่งสามีของแม่หนึ่งกับ บ่แม่น perfect เนาะจ้ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง perfect หรือบ่ perfect แม่หนึ่งบ่ได้ แคร์ ณตรงนั้น สักเท่าใดเนาะจ้ะแต่ว่าที่แคร์ที่นั่นก็คือแบบ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน เนาะจ้ะคนเฮาเพราะว่าแม่หนึ่งก็เชื่อว่าหลายๆคู่ถ้ามีความ เข้าใจซึ่งกันและกันบ่ว่าจะเป็นเรื่องอิหยังต่างๆมัน จะก็สิจบสิ้น ด้วยดี เนาะจ้ะ แต่นี่ของแม่หนึ่ง แม่หนึ่งสิเล่าให้ฟังจั่งซี้ แม่หนึ่งทะเลาะ แบบทะเลาะกันมาได้สักพักแล้วจ้ะได้พักใหญ่ๆแล้ว รวมถึงที่ว่าสามีแม่หนึ่ง บ่ให้ พี่ๆน้องๆน้องเจอกันกับลูกสาวแม่หนึ่ง หรือว่าติดต่อได้ใดนะจ๊ะ มันก็เริ่ม แบบว่า เริ่มมีปัญหาเข้ามาเนาะจ้ะเพราะว่าเราเป็นแม่ และน้องๆบ่สามารถติดต่อกับพี่สาวได้ ไผก็สิไปแบบมีความสุขเนาะจ้ะมันก็เป็นเรื่องทะเลาะเป็นอิหยังทะเลาะกันมาอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะแต่มันบ่ได้แค่มีปัญหาตรงนั้นมันรวมถึงปัญหาตรงอื่นนำที่แม่หนึ่งบ่สามารถสิบอกกล่าวหรือเล่าให้ฟังได้ต่อณตอนนี้เนาะจ้ะ ก็แม่หนึ่งก็สิเล่าได้เฉพาะ เล่าให้ฟัง เฉพาะที่แม่หนึ่งเล่าให้ฟังได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ มาได้เนาะจ้ะวัน ศุกร์เนาะจ้ะ ก็แบบว่าก็เถียงกัน เล็กน้อยมื้อนั้นก็เถียงกันเนาะ ในเมื่อเขาเว้ามามันบ่ถูกต้อง เฮาก็เว้า เฮาก็ตอบโต้ว่ามันบ่ถูกต้องว่ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่จ๊ะ ไผสิไปแบบ ยอมหรือว่าพยายามเข้าใจคนคนหนึ่งได้ตลอดเวลา แม่นบ่จ๊ะเพราะว่าแม่หนึ่งก็แต่งงานกับสามีแม่หนึ่งมาแล้วแม่หนึ่งมาอยู่นี่ก็ได้หลายปี แล้วเนาะจ๊ะ ที่นี่ก็เลยแบบมื้อนั้น ทะเลาะกัน เรื่องอิหยังก็ เดี๋ยว แม่หนึ่งคือสิบ่ได้เว้าณตรงนี้เนาะจ๊ะ แต่บัดห่านี่รู้บ่ว่าอิหยัง ก็หลังจากทะเลาะกันเรียบร้อยเนาะจ๊ะทะเลาะกัน ก็ สามีแม่หนึ่ง บ่รู้ว่าเพิ่นออกไปไสเนาะจ๊ะเพิ่นก็กลับเข้ามาอีก กลับเข้ามาอีก ไล่แม่หนึ่งไปนอนห้องลูกแหม บอกว่าเธอไปนอนห้องลูกเลยเด้อ ว่าซั้น มื้อนั้นน่ะจ้ะ แม่หนึ่งก็เลยว่า และสิให้ฉันไปนอนห้องลูกได้จั่งใดเพราะว่าลูกมีเตียงของเขาอยู่แล้ว เนาะจ้ะ เขาก็มีเตียงของเขาอยู่แล้วมันบ่ได้มีเตียงเพื่อหรืออิหยังสำรองไว้เนาะจ้ะเพราะว่าครอบครัวแม่หนึ่งมันก็บ่ได้แม่ เรือนแม่หนึ่งก็บ่ได้แม่นเรือนหลังใหญ่นะจ๊ะเป็น ประมาณว่าได้ 3ห้องนอนนะจ๊ะ เพราะว่าลูกแม่หนึ่งก็เอาไปแล้วเนาะ ก็เลยก็เว้าแม่หนึ่งก็เว้าไปอยู่ว่าสิเลยสิให้เป็นฉันไปนอนจั่งใดแม่หนึ่งก็สามีแม่หนึ่งบอกว่า ไปนอนจั่งใด ก็แล้วแต่เธอ แม่หนึ่งก็แบบว่า ประมาณว่าจั่งซั้นก็ได้ แม่หนึ่งก็ไปนอนกับลูกสาวจ้ะหาที่ขยับขยายนะจ๊ะจนนอนได้เพราะว่าเตียงลูกสาวของแม่หนึ่งลูกสาวแม่หนึ่งเพิ่นแชร์ห้องกันนะจ๊ะลูกสาวก็สิเป็นแบบเตียงแบบสองเตียงนะจ๊ะแม่หนึ่งก็นอนอยู่ตรงกลางจ้ะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะจ๊ะ บางครั้ง สิ่งที่เฮาแบบเฮาเว้าออกไปเฮาพูดคุยออกไปมันก็บ่ได้สามารถทำให้คนคนหนึ่งได้เข้าใจ ในสิ่งที่เฮาเว้าในสิ่งที่เฮาบอก ในสิ่งที่เฮาได้เว้ากล่าวตักเตือนไป เนาะจ้ะแต่แม่หนึ่งก็ บ่ได้ซีเรียสตรงนี้ เนาะจ้ะแม่หนึ่งก็บ่ได้ซีเรียสตรงนี้ พอเฮาทะเลาะกันมาเป็นระยะระยะแม่หนึ่งก็ไปนอนกับลูกแม่หนึ่งก็สบายใจคือกันในส่วนตรงนี้ ถึงวันนี้ ที่แม่หนึ่ง ถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็เป็นวันจันทร์เนาะจ้ะ แม่หนึ่งก็ยังคงนอนอยู่กับลูกลูกอยู่ห้องลูก แม่หนึ่งอยากจะฝากไว้จังซี่ บางครั้ง เฮาก็บ่รู้ ทั้งๆที่อยู่กันมา นาน หลายปี บางครั้งเฮาก็บ่สามารถ เข้าใจ หรือ ปรับปรุง หรือแก้ไขคนคนหนึ่งได้ เฮาใช้เวลาเฮาใช้ความอดทนมาหลายๆอย่าง กับการ ใช้ชีวิตคู่ นอกจากเพื่อว่าบ่อยากให้ ชีวิตคู่บ่อยากให้ชีวิตคู่หรือครอบครัวมีปัญหา แต่บางครั้งกาลเวลาหรือการที่เฮาอดทนมาโดยตลอด มันก็บ่ได้มีความหมายอิหยัง นะจ๊ะ ก็นี่แหละแม่หนึ่งอยากจะมา
Mommy,
เว้า หืม
I want some.
นี่จะ นี่ละจ้ะ แม่หนึ่งอยากจะฝากไว้ว่า ถ้าความดี ความอดทนของเฮาถ้าใส่ ถูกคน มันก็เป็นผลดี มีผลลัพธ์ที่ดี แต่ถ้าเฮาใส่ผิดคน ต่อให้ทนไปนานเท่าใด มันก็เป็นศูนย์ เนาะจ้ะ ตรงนี้ก็ ต่อไปแม่หนึ่งก็บ่ได้คาดหวังอิหยังแล้วจ้ะ ก็คือบ่ได้คาดหวัง ในชีวิตคู่ ก็ บ่รู้ค่ะจ้ะว่าวันข้างหน้าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ จั่งใดก็ วันนี้แม่หนึ่งก็ขอจบ วิดีโอไว้แค่นี้เนาะจ้ะ จั่งใดก็เดี๋ยวแม่หนึ่งจึงมาแชร์มาเล่าให้ฟังอีก นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามันเป็นจั่งใดมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดอนาคตแม่หนึ่งก็สิมาเล่าต่อมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเนาะจ้ะเพราะว่าบางอย่างแม่หนึ่งก็ สามารถพูดคุยได้ บางอย่างแม่หนึ่งก็ยัง บ่สามารถที่จะบอกจะเล่าเหตุผล ให้ทุกคนได้เข้าใจในตรงนี้ ได้เวลานี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่หนึ่งไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยจ้าทุกๆคนวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ